Good morning ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Pinky Pleng Channel วันนี้นะคะเราก็จะมาพาทุกคนเนี่ย ไปทำคอนเทนต์ One day with me มาดูว่าเออหนึ่งวันในชีวิตของเพลงเนี่ย เพลงทำอะไรบ้าง วันนี้เนี่ยแปลกมากเราตื่นเช้าอยู่นะทุกคนเราตื่นประมาณแปดครึ่ง ก็มีเวลาว่างก่อนที่จะเรียนนะคะ เพราะว่าวันนี้นี่เพลงมีเรียนบ่ายของมหาลัย ก็เออทำอะไรดีวะ ไปยิมค่ะ ไปออกกำลังกายกันดีกว่าอยู่คอนโดนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนกลางของตรงนี้สักเท่าไหร่ เดี๋ยวก็ชวนทุกคนไป ออกกำลังกายกับเพลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเรียนกันช่วงบ่ายเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนชุดกัน ก็ใส่รองเท้าเตรียมไปวิ่ง เป็นการใส่รองเท้าที่ไม่ถูกวิธีเท่าไหร่นะคะ ปึ๊บ ถึงแล้วนะคะฟิตเนส ไม่มีคนนะคะ
จ้า
ดีจัง
มามาเช้าช่วงเช้าจะไม่มีใคร
อ๋อค่ะ
มาได้นะตอนเช้าค่ะ แต่ถ้าช่วงเย็นนี้บางวันก็เต็มนะ
เป็นเช้าที่อากาศดีแล้วก็ดีบีเพราะว่ามันไม่มีคนนี่ไง ผลพลอยได้ในการตื่นเช้า เออดีวันนี้กรุงเทพอากาศดีมากนะ เพราะว่าช่วงนี้มันเข้าสู่แบบหนาวปะกรมอุตุเขาบอกว่าจะหนาวตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวเปิดหน้าต่างสักนิดนึง วางน้ำก่อน
One hour later.
เออนี่นะคะ ระยะทางทั้งหมดเราใช้ ห้ากิโลครึ่ง เวลาทั้งหมดที่เราออกกำลังกายไปก็คือ ห้าสิบห้า นาทีกว่าๆ การออกกำลังกายตอนเช้าก็รู้สึกว่ารู้สึกดี ได้ออกเหงื่อบ้างนิดหน่อย แล้วก็ช่วงนี้ประจวบเหมาะกับที่กรุงเทพอากาศดีอะเทพแบบอากาศหนาวๆอะ เออ มันก็ทำให้เราไม่ไม่ทรมานซะขนาดนั้น บ๊ายบาย ดีใจมากที่ได้บอกบ๊ายบายกับยิมนะคะ เราก็จะขึ้นมา relax ตรงนี้นิดนึง เพลงชอบมานั่งตรงนี้มาก ทุกครั้งที่ออกกำลังกายเสร็จอะไรเงี้ย ดูวิว เหล่านกตัวน้อย เออรู้สึกดีอะจริงๆชีวิตมันก็มันก็ดีเนาะ ชีวิตที่ที่ว่าแม่หาเงินมาเลี้ยงเราเออมันก็ดีจังเลยอะ อยากเกาะพ่อแม่กินตลอดไป แต่ว่าทำไม่ได้หรอก เพราะว่าเราใช้เงินเยอะเราจะเกาะพ่อแม่กินได้ไงพ่อแม่ก็หมดกันพอดีสิเราก็ต้องหาเงินเองบ้างเนาะ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้เนาะ <laughs> อันนี้ enjoy life ไปก่อน ฝากถึงใครที่แบบกำลังเครียดหรือว่ากำลังรู้สึกแบบไม่แฮปปี้เศร้าอะไรเงี้ยแล้วมาดูคลิปนี้พอดีนะก็อาจจะเป็นกำลังใจให้ อาจจะบอกให้สู้ๆไม่รู้จะให้สู้กับอะไรถูกไหมคนเรามันไม่ต้องหรอกไม่ต้องสู้กับอะไรเนาะชีวิตคนเรามันก็มีช่วงแย่แล้วก็ช่วงดีๆใครจะแย่ไปตลอดชีวิตวะแม่งไม่จริงมันก็เหมือนละครแหละชีวิตคนเราอะถ้าละครนางเอกแบบชีวิตรันทดตลอดทั้งเรื่องอย่างเงี้ยใครจะไปดูมันไม่สนุกถูกไหมชีวิตคนเราก็เหมือนกันแหละ มันไม่มันไม่แย่ไปตลอดหรอกเดี๋ยวมันก็มีเรื่องดีวนเข้ามาแล้วก็มีเรื่องแย่เข้ามาอีกมันก็สลับเปลี่ยนไปอย่างนี้แต่ว่าแบบ ถ้าอยู่ในช่วงที่แย่ก็อดทนอีกนิดเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วอ่ะแบบนิดเดียวเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูไปได้ไหมอ่ะ
เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ แต่ยังไงอะ ลงไปมุด
Few moments later.
อาบน้ำแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้ว คือฉันไม่ปล่อยให้พวกเธอดูหน้าสดฉันไปจนจบคลิปหรอก เราก็จะมาทำอาหารเช้ากินกันนะคะ ดูซิว่าในตู้เย็น ลุย อืม ตอนนี้นะคะเราก็ทำ everything jingle bell เสร็จหมดแล้วเหลือแต่รอเวลาเรียนนะคะ นี่ก็เออบ่ายโมงแล้วเหลือครึ่งชั่วโมงแล้วก็เรียนกันแล้วก็จะพาทุกคนไปดูว่าเฟรชชี่ธรรมศาสตร์ปีหนึ่งคณะศิลปศาสตร์เรียนอะไรกันบ้าง วันนี้มีเรียนแค่วิชาเดียวนะคะ แต่ว่าเรียนสามชั่วโมง ไปดูกันคนตอนนี้ นะคะอาจารย์ก็มาแล้ว
Warming if uh, carbon dioxide emission will be
วิชานี้นะคะคือวิชา
qualified
Life and Sustainability นะคะ
net zero.
ก็เรียนเกี่ยวกับพวกแบบ สิ่งแวดล้อมอะไรประมาณ
Uh, the blue
นั้นนะคะ
um, line, and your community has to have public spaces.
ทำงานอีกแล้ว
Your public spaces uh, must have sociability, uh, uses, access and linkages, comfort and image. At the same time,
ยาวๆไปสามชั่วโมง
Three hours later.
I think that's all. Again, good luck in your test, everyone. Have a great day.
Thank you. Thank you.
Bye.
จบแล้ว เรียนเสร็จแล้ว โอเค หลังจากที่เราเรียนเสร็จนะคะ เพลงมีไปสุวรรณภูมิ เพราะว่าคืนนี้มีไฟบินกลับบ้านที่กระบี่ เนี่ย ตอนนี้ก็คือทยอยเก็บของเรียบร้อย ต้องรีบออกตอนนี้แล้ว เพราะว่ารถมันเริ่มจะติดแล้วนะคะ ไปถึงก็คงจะพอดี นี่ก็ปิดห้องแล้วนะคะ เก็บของ งั้นเดี๋ยวเพลงขอเก็บของกันแล้วกัน ตอนนี้นะคะเรากับพร้อมของเรารอรถแท็กซี่มารับนะคะ ไปไปพญาไทเราจะนั่ง Airport Link ไปวันนี้นะคะหนทางการกลับบ้านฉันนะอีกยาวไกลพวกเธอ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเราก็ make it มาถึงสุวรรณภูมิ เดี๋ยวก่อนเช็คอินเนี่ยเราจะไปส่งของก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีเอ่อบางอย่างที่เพลงเอาขึ้นเครื่องไม่ได้ เพราะว่าเพลงไม่ได้โหลดกระเป๋า เออพวกครีมที่มันเกินร้อยมิลลิลิตรอะไรเงี้ย ก็ต้องส่งกลับบ้านล่วงหน้าไปก่อนแต่แต่ไม่รู้ตอนนี้เดินหาที่ส่งอยู่นะคะ ว่ามันอยู่ไหนวุ่นวายอ่ะเออชีวิตชะนีอ่ะวุ่นวาย
Few moments later.
ตอนเจอไปรษณีย์ไทยแล้วจ้ะ <laughs> มันไกลกันเหลือเกินกับที่เช็คอินเนี่ย ถ่ายรูปหนึ่งแชร์ มันหายาก แล้วก็ทำการส่งค่ะ แล้วก็จะได้ไปเช็คอินสักที สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าที่อยู่ของนางฟ้าไปทางไหนคะ ซ้ายนะคะ ซ้ายอยู่ฝั่งไหนวะ นี่เรากำลังจะไปเช็คอินจ้ะ เช็คอินเช็คอินเช็คอิน
Five minutes later.
แล้วแล้วมันก็มีปัญหาเว้ย ก็คือกระเป๋าเราใบหนึ่งมันใหญ่เกิน คือน้ำหนักมันได้แต่มันใหญ่เกินกว่าที่จะถือขึ้นเครื่อง แล้วเราอ่ะ ในตั๋วเราอ่ะ เราไม่ได้จองแบบโหลดกระเป๋ามาไง อีดอกทำไงคะโอ้ยขอโทษพูดหยาบก็คือต้องส่งไปรษณีย์จ้ะทั้งกระเป๋าจ้ะ ถ่ายรูปคู่ด้วยรอบสอง ทำไมฉันต้องเดินไปสุดสนามบินแล้วก็เดินกลับมาสุดสนามบิน เพื่อที่จะมาส่งของสองรอบ ทุกคนเป็นเกร็ดความรู้ อุ้ยถ่ายรูปกับพี่ยักษ์ เป็นเกร็ดความรู้เลยนะว่าถ้ากระเป๋าใหญ่เกินอ่ะ ถึงมันจะเบาแต่ก็ถือขึ้นเครื่องไม่ได้จ้ะคือฉันไม่รู้อ่ะ โอ้ยแล้ว boarding pass ฉันหกโมงสี่สิบตอนนี้หกโมงสิบนาทีแล้ว แล้วนู่นที่เช็คอินนะ ไปรษณีย์อะอยู่สุดทางนู้น ที่เช็คอินอยู่สุดทางนู้น ขอบคุณหวังว่าฉันจะไม่ต้องวิ่งเนาะเมื่อเช้าวิ่งมาแล้ว ขอร้องเถอะ โอ้ยชีวิตวุ่นๆของวัยรุ่นนักรัก หล่อน ฉันเหนื่อยจนแว่นฉันเยแล้วอะ หล่อนดู เออ ฉันก็ไม่มีแรงที่จะจัดแว่นฉันใหม่ด้วยนะ ปล่อยให้มันเยไป หนทางยาวไกลพูดเลย แต่ว่ายังไง เราก็ต้องสู้ เพราะเราเกิดเป็นนักสู้พันข้าวเหนียว ที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคนในสภาพที่สะบักสะบอม เหนื่อยมาก แล้วว่าวันนี้คนเยอะมาก โอ้ยฉันหัวจะปวด
คนเยอะมากเหมือนฉากวันสิ้นโลกในหนังที่เคยดู หรือไม่ก็ฉากที่ซอมบี้มันกำลังจะบุกมาอะไรอย่างนั้นอะอย่าบอกนะว่า ไม่ ก็นั่งรอแบบปวดหลังปวดไหล่ไปสิจ๊ะ เธอจะรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าในอนาคตอันใกล้เธอจะเจอกับอะไร
Ten seconds later.
ฉันมาทำอะไรที่นี่
กรี๊ดพูดออกมาได้ยังไงว่า delay หนึ่งชั่วโมง พี่คะ หนูจะกลืนกระดาษนี้เพื่อประชดพวกพี่ๆ และแสดงให้เห็นว่าหนูเสียใจแค่ไหน
Much, much, much later.
Finally จะได้ขึ้นเครื่องแล้วจ้ะ
ไม่เครื่องจังหวัดอื่นไงไม่ใช่ว่าเครื่องบินไม่มี มา เข้าคิว ไม่
ร้านนี้ที่มารับเราแต่บอกว่าชาหา
แล้วก็มาแวะกินข้าวต้ม
เออ
กัน
เราไม่ไหวเราเหนื่อยเราไม่ไหวเราเหนื่อยจะเป็นลมอยู่แล้ว
เราเหนื่อย เราเหนื่อยเท่ากับเราหิวนั่นเองค่ะ ถึงแล้วกระบี่บ้านเรา
ไอรวมทางด่วนแล้วสองร้อย
มาไหม มาหนึ่งร้อยนะมา
อันนี้เราทำแบบว่า
งูงูก็เสือ
เขาผสมเลยคนแต่ว่าถ้าร้านที่เราไปกิน
ซุปเปอร์ตีนไก่ เย่
นึ่งอะที่เขาไม่ได้ทอด
เคยใหญ่เคยใหญ่เคยใหญ่
ที่ไหน
อร่อยนะแต่นี่เขาทอดไอ้เนี่ย
อะไร
เออ
มันเป็นโควิดจากไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าแถวมึงว่าแหละ
กินมาลุงพานลุงพานกินเลย
เขาดูไม่ไปไหนเขาเขายังติดเลย Finally home จ้ะ ถึงบ้านแล้ว แป๊บนึงนะทำคอนเทนต์อยู่ก็จะเรียกเราไปหาหมาอยู่นั่น ถึงบ้านสักทีนะคะ แต่ว่า แล้วก็ไปหาหมาก่อน
ดูสีน่ารักเหลือเกิน
โอเค เพลงก็จะมาปิดคลิป One Day with me เอาไว้เท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมมากๆ วันนี้ก็เหนื่อยละ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อน ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ อย่างน้อยก็มีความสุขหลังจากดูคลิปนี้จบ อันน่า โอเคก็ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสาวๆ